J Jaa เจอตัวเธอสักทีโหย พูดแบบว่า เหมือนฉันต้อยต่ำมากอะ ค่ะค่ะ มีอะไรหรอคะมาหาฉันถึงที่นี่เลย ท่าทางดูโมโหมากด้วย เธอส่งเด็กฝึกหัดอะไรมาห่วยแตกสิ้นดี ไม่รู้จักข้าวของอะไรในครัวสักอย่าง อืม ขอโทษค่ะ อาเชอร์เขาเพิ่งมา สมัครงานได้ไม่นาน ประสบการณ์อาจจะยังน้อยไปหน่อย <laughs> เธอแน่ใจนะว่าไอ้หมอนี่มันจะเป็นเชฟ ถ้าบอกว่ามันเป็นนักฆ่าจะน่าเชื่อมากกว่าอีก อืม ก็พูดเกินไปนะคะ มันเป็นแน่ๆ อะไรทำให้คุณคิดว่าเขาเป็นนักฆ่าคะ เธอไม่รู้สึกเลยงั้นเหรอ แอบรู้สึกอยู่นะคะ แต่อาจจะเพราะว่าเขามีตาสองสีหรือเปล่าคะ เลยทำให้รู้สึกดูน่ากลัวน่ากลัวลึกลับลึกลับอะไรแบบนี้ ทำไมต้องไม้มุกสองครั้ง ไม่ใช่ว่ามีตาสองสีหรอก เป็นเพราะว่ารังสีพิฆาตที่หมอนั่นส่งออกมาต่างหาก แล้วไหนจะวิธีการจับมีดอีก อย่างกับจะแทงคนมากกว่าสับหมู <laughs> ฟังดูน่ากลัวนิดๆนะคะ ก็ลองมาอยู่ในครัวกับไอ้บ้านั่นดูสิ เออ ไม่ขอลองดีกว่าค่ะ แหะๆ ไอ้เรื่องนักฆ่าน่ะไม่สำคัญ เท่ากับการที่ไอ้หมอนี่ไม่มีความรู้เรื่องอาหารเลยแม้แต่นิด แค่เส้นพาสต้ายังหยิบให้ผิด ฉันรับไม่ได้ <laughs> แค่น็อกคีคืออะไรวะ เออ อย่าว่าแต่มันเลยเราก็ไม่รู้อะ <laughs> ตอบอะไรดีอะ คือเราไม่รู้จักจริงๆอะ <laughs> เธอก็ไม่รู้เหรอ รู้สิเส้นพาสต้าไงคะ แน่ใจ อืม เออ น่าจะ งั้นน็อกคีมันคืออะไร ทำไมไม่ไป ใช่ไหมอ่ะ เฮ้ย ผิดเหรอ ข้ออ้าง ก็ไม่รู้อ่ะ ฉันจะศึกษาให้มากขึ้นกว่านี้นะคะ แต่เรื่องผู้ช่วยเชฟของฉันยังไงก็ต้องเปลี่ยน ฉันจะรีบหาผู้ช่วยคนใหม่ให้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ ดีมาก เอ่อ ถ้าหาไม่ได้เธอช่วยเป็นผู้ช่วยให้ฉันก็ได้นะ กวนตีนไป แอบชอบฉันหรือเปล่าคะ ตลก พิมพ์ห้าห้ากลับมา คืออะไร อย่ามาทำให้ขำ ฉันจะไปชอบเธอได้ยังไง ก็เห็นอยากให้ ก็เห็นอยากให้ฉันเป็นผู้ช่วยจังเลย เพราะฉันคิดว่าเธอมีฝีมือต่างหาก ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับความพิศวาสเลยสักนิด โอ้โห ใช้ศัพท์แบบ อ๋อ แหะแหะ อะ ฉันเพิ่งคิดมาได้ ให้คุณริวไปช่วยพลางๆก่อนดีไหมคะ ฉันเพิ่งเลื่อนเขาเป็นผู้ช่วยเชฟเมื่อวันก่อนนี้เอง เขาเก่งพอตัวอยู่นะคะ น่าจะได้ดีกว่าเชฟอาร์เชอร์แน่ๆ ไม่ ทำไมล่ะคะ นายริวอะไรนั่นเคยมาเป็นผู้ช่วยเชฟให้ฉัน ถึงเจ้าเด็กนั่นจะรู้เรื่องการทำอาหารพอใช้ได้ แต่ทำงานไปสักพักก็ทิ้งงานไปดื้อๆ อะไรเนี่ย ทำไมคุณริวถึงทำแบบนั้น คงเกิดเพลิงไหม้อะไรสักอย่างละมั้ง คงต้องรีบกระโจนไปช่วยทางนู้นก่อน ส่วนทางฉันก็วุ่นหัวฟูอยู่คนเดียวในครัว เป็นคน คนที่เป็นผู้จัดการในกะนั้นก็เป็นแค่หุ่นซังกะบ๊วย ช่วยอะไรก็ไม่ค่อยได้ ทำไมเชฟที่ยิ่งใหญ่อย่างฉันต้องมาพบกับอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย อืม โอโอ อุปสรรคมี อุ โอโอ อุปสรรคมีไว้ฝ่าฟันนะคะ คิดว่านี่มันตลกมากใช่ไหม ไม่ค่ะ ไม่ตลก มีร้านอื่นๆรอให้ฉันเป็นเชฟอีกมากมายนะ ค่ะค่ะ ขอโทษด้วยค่ะ ฉันจะแก้ปัญหาให้ทันทีเลยค่ะ ยังไง แล้วพรุ่งนี้มีคนออเดอร์อาหารสำหรับไปจัดเลี้ยง ฉันต้องการผู้ช่วยที่จะเป็นลูกมือโดยไม่ทิ้งงานไปกลางทาง แล้วก็ไม่ต้องทำตัวเป็น <laughs> แล้วก็ไม่ต้องทำตัวเหมือนนักฆ่าปล่อยรังสีปีศาจตลอดเวลาด้วย ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้ฉันจะเป็นผู้ช่วยให้กับคุณกอร์ดอนเองค่ะ จริงรึ ใช้ศัพท์แบบจริงค่ะ มาถึงขั้นนี้แล้วฉันคงช่วยคุณกอร์ดอนด้วยตนเองแล้วล่ะค่ะ คิดได้แบบนี้ตั้งนานก็สิ้นเรื่อง พรุ่งนี้อาหารจะต้องพร้อมก่อนเที่ยง เพราะฉะนั้นเจอกันตอนหกโมงเช้าแล้วกัน จะได้มีเวลาเตรียมของและไม่ต้องเร่งรีบมาก เข้าใจแล้วค่ะ พรุ่งนี้หกโมงเช้านะคะ หวังว่าเธอจะไม่ทำให้ฉันผิดหวังนะ โอ้โห ฉันจะทำเต็มที่ค่ะ ดี คืนนี้ก็รีบนอนซะล่ะ อย่ามัวแต่แชทกับผู้ชาย ฉันไม่ได้แชทกับผู้ชายสักหน่อย เกือบจะเชื่อละ ทั้งลูกค้าแล้วก็ไอเชฟหนุ่มๆทั้งหลาย จ้องเธอตาเป็นมัน พวกมันต้องแย่งกันแชทหาเธอแน่ๆ ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ เอาเถอะยังไงก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเธอน่ะนะ แค่อย่าให้มันทำให้เธอเสียงานเสียการก็แล้วกัน อืม ทำตัวกับเป็นครู น้อมรับคำสั่งสอนเจ้าค่ะ ตามนี้ เราเจอกันพรุ่งนี้ โอเคค่ะ อืม ก็อย่าลืมติดตามนะคะ คือตอนนี้เรากำลังเล่น เอ่อ องค์หนึ่งใหม่ คือเรารื้อหลายรอบมากอะ เรายังไม่ได้ตอนจบที่มัน happy ending เลยนะคะ ถ้าเกิดว่า เออ ยังไง ถ้าใครอยากดูหรือยังไงก็คอมเมนต์บอกนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มี <laughs> เราก็จะลงแบบว่า เอ่อ องค์ที่สามเลยเนาะ เพราะว่า องค์หนึ่ง องค์สองเขาทำกันเยอะแล้วเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ ถ้าชอบ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ คือเราก็เห็นมีคนเข้ามาดูนะ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างน้อย เราไม่รู้ว่าเออแบบเข้ามาดูหรือเปล่า หรือว่ากดแล้วออกไปอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าแบบว่าดูดูจนจบอะไรเงี้ย เออแบบกดไลค์แบบให้กำลังใจนิดนึงเนาะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปจนจบ